บ้านพิษณุโลกกับตำนานอาถรรพ์ที่นายกรัฐมนตรีหลายคนไม่กล้าเข้าพัก บ้านพิษณุโลกหรือบ้านบรรทมสินธุ์เป็นบ้านพักรับรองนายกรัฐมนตรีไทย ตั้งอยู่บนถนนพิษณุโลกเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระราชทานแก่พระมหาเสวกเอกพลตรีพระยาอนิรุทธเทวา หรือหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญ เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ดพระยาอนิรุทธเทวาได้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ทรงปฏิเสธ และเมื่อมาถึงการเปลี่ยนแปลงทางการปกครอง พระยาอนิรุทธเทวาได้นำครอบครัวย้ายไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้าง บ้านพิษณุโลกได้ถูกใช้งานอีกครั้ง เป็นกรมประสานงานระหว่างไทยและญี่ปุ่นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม และเมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ถูกตั้งชื่อว่าบ้านสันติภาพ ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านพิษณุโลกในเวลาต่อมาตามชื่อถนนที่ตั้ง บ้านหลังนี้ถูกกำหนดให้เป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยุคพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นับตั้งแต่นั้นมา บ้านพิษณุโลกก็กลายเป็นบ้านพักหลังอาถรรพ์ที่นายกรัฐมนตรีหลายคนต่างก็หวาดกลัว นายกรัฐมนตรีหลายคนที่เคยเข้าบ้านพักหลังนี้ ต่างก็ประสบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมาย เช่น ได้ยินเสียงคนเดิน หรือเสียงเปิดปิดประตูยามวิกาล เห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่าง เห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยโบราณ ปรากฏตัวให้ได้เห็นเป็นต้น นายกรัฐมนตรีที่ประสบกับเหตุการณ์อาถรรพ์มากที่สุดก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรีคนที่สิบหกได้เล่ากันว่าพลเอกเปรมได้เข้าบ้านพักพิษณุโลกได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น ก็ย้ายออกไปพักที่อื่น เพราะทนกับเหตุการณ์อาถรรพ์ไม่ไหว เหตุการณ์อาถรรพ์ที่พลเอกเปรมประสบคือได้ยินเสียงคนเดิน หรือเสียงเปิดปิดประตูยามวิกาล เห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่าง ในยุคของนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆ ก็มีเรื่องเล่าอาถรรพ์ในบ้านพิษณุโลกเช่นกัน เช่น ยุคของนายชวนหลีกภัยเล่ากันว่า เคยได้ยินเสียงม้าร้องยามดึก ส่วนยุคของนายทักษิณชินวัตรเล่ากันว่า เคยเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยโบราณปรากฏตัวให้เห็นยามดึก ปัจจุบันบ้านพิษณุโลกก็ยังเป็นบ้านพักรับรองนายกรัฐมนตรีไทย แต่นายกรัฐมนตรีหลายคนต่างก็หลีกเลี่ยงที่จะเข้าพักในบ้านหลังนี้ เพราะกลัวกับเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เล่าขานกันมา จึงทำให้บ้านพิษณุโลกกลายเป็นบ้านหลังอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าอยู่ ถึงอย่างนั้นบ้านพักหลังนี้ก็ใช้เป็นที่ประชุมทีมทำงานของนายกรัฐมนตรีมาหลายคนแล้ว เช่นในยุคพลเอกชาติชายชุนหวันที่ใช้บ้านพิษณุโลกเป็นสถานที่ประชุมทีมเศรษฐกิจ จนทำให้นโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าประสบความสำเร็จมาแล้ว